ศูนย์ถึงสี่นาทีเท่านั้นนะครับเพลิงเริ่มต้นการเกิดมะการเกิดการไหม้นะครับศูนย์ถึงสี่นาทีเท่านั้นนะครับ ใช้ถังดับเพลิงอ่ามันมีหลายประเภทแต่ที่จะมาแนะนำก็คือสองประเภทนะครับอันนี้นุ่นคือผงเคมีแห้งอันนี้คือดับอิเล็กทรอนิกส์นะครับอ่านะครับ วิธีการใช้เดี๋ยวผมจะให้อ่าผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยครูฝึกแนะนำนะครับ เชิญครับ
อันนี้นะครับเป็นเอาไว้ฉีดสำหรับ ไฟไหม้เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ถ้าเยอะๆถ้าไฟลุกแบบเยอะๆแล้วอ่ะไม่สามารถไม่สามารถเข้าไปได้นะ เราต้องดูปริมาณของไฟว่า
ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ
ว่ามันมันมากแค่ไหน สมดุลแค่ไหนนะครับ วิธีการใช้ ให้ให้เราให้ให้เราดึงนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้ให้มันออกอ่ะ
ทดสอบ
นอนหรือเหยียบ ดึงอย่างนี้
ทดสอบ
นะครับ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ
ดึงพอดึง พอดึงเสร็จแล้ว นะครับ แล้วมันจะมีที่ล็อก อันนี้อะไรครับครู
กระดูกงู
อ่ากระดูกงู
ทดสอบ
ให้ให้เราบิดมันมีสีสี
ทดสอบทดสอบ
เอาไปเอาตัวที่ที่ใช้ที่อันนั้นแล้วอ่ะมันยังไม่หมด
มามีอยู่ที่ติดตั้งติดตั้งในโรงเรียนของเราเนี่ยนะครับ เมื่อเห็นเกิดเพลิงไหม้นะครับไปดูถังอย่างแรกจุดสังเกตว่าถังจะใช้ได้ไม่ได้นะครับให้ดูที่เกจวัดนะครับเกจวัดเห็นไหมครับเกจวัดจะตั้งตรงเห็นไหมครับอยู่ที่จุดสีเขียวเห็นไหมครับ อ่าถ้าไปทางขวา แรงดันยังใช้ได้นะครับแต่ถ้ามาทางซ้ายมาทางซ้ายคือลงจากนี้มามาทางนี้นะครับคือแรงดันตกนะครับสันนิษฐานว่าใช้ไม่ได้นะครับสันนิษฐานว่าใช้ไม่ได้และไม่ต้องเอามาใช้นะครับถ้าใช้มันก็จะไม่เกิดประสิทธิภาพนะครับคือแรงดันไม่พอเอาง่ายๆพูดง่ายๆคือแรงดันไม่พอเพราะข้างในเนี้ยมันบรรจุผงเคมีแห้งเข้าใจไหมครับ มันบรรจุผงเคมีแห้งอยู่ในอยู่ด้านในนี้นะครับ
นี่ครับ ถ้าเกิดว่าแรงดันไม่พอมันเกมันจะตกแบบนี้ อันนี้คือใช้ไปแล้ว คือเกมันจะตกมาฝั่งทางซ้ายมือ คืออาจจะอาจจะยังใช้ได้อยู่ แต่ก็แรงดันก็อาจจะไม่มาก อาจจะได้อาจจะเข้าไปใกล้ ใกล้เกินกว่าปกติที่มีแรงดันเยอะๆ ก็อาจจะใช้ได้
นะครับ ในเมื่อดูแรงดันแล้วนะครับลำดับต่อไปนะครับให้ดูให้ดูลักษณะของถังนะครับดูลักษณะของถังถ้าจับมาเนี่ยครับแรงดันมีนะครับแต่ถังเนี่ยไม่มีน้ำหนักเลยนะครับให้สันนิษฐานว่าใช้ไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องนำมานะครับ อ่า อย่างถังนะครับอย่างที่ติดตั้งในอาคารเรียนทั่วไปอ่ะถ้าเราไม่สังเกตดีๆนะครับถังอ่ะก็ก็จะติดตั้งอยู่อย่างนั้นวางอยู่งั้นเลยนะครับ วิธีการสังเกตหรือวิธีการบำรุงรักษาหรือเพื่อให้ถังเนี้ยสามารถใช้ได้นะครับ วิธีการนะครับ จับมานะครับน้องๆสังเกตดูน้องจับตะแคงอย่างเงี้ยครับ นะครับ มันจะดังแก๊ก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 เรียกผงเคมีแห้งอย่างนี้นะครับ ส่วนมากส่วนมากในโรงเรียนนะครับถ้าติดตั้งกันอยู่เนี่ย จะติดตั้งแล้วติดตั้งเลยนะครับ ส่วนมากเท่าที่เห็นนะติดตั้งแล้วติดตั้งเลย ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านอะไรต่างๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คือแนะนำกันนะคือ เดือนนึง
จริงๆเนี่ย
ทำสักครั้งนึงครับจับเนี่ยครับยกครับเนี่ยยกขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ปล่อยลง
ต้องเช็ค มันจะไหลเหมือนทรายอะครับ
นะครับ
มันจะไหลลงมาแบบปุ๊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 บแต่ถ้ามันร่วงดังตุ๊บ
นะครับ
อันนี้คือใช้ไม่ได้ คือถ้าใช้ปกใช้งานได้ปกติก็คือจะไหลลงมาแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนจริง ๆ แล้วต้องต้องตรวจ ถ้าถ้าตามหลักแล้วนะครับ จะมีเวรตรวจ หนึ่งเดือนต้องทำแบบนี้ยกขึ้น อันนี้คือคือมันจะมีเสียงลงมาแบบ ปุ๊บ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 อันนี้คือใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่านานไปมากๆนะครับ มันจะร่วงดังตุ๊บเลย พอตุ๊บเนี่ยอันนี้ใช้ไม่ได้ จริง ๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าถ้าเราอยู่ตามเอ่อ เวรทหารหรืออะไรเงี้ยครับเขาจะมีเวรหนึ่งหนึ่งเดือนเขาจะเช็คหนึ่งครั้ง เพื่อเพื่อให้ถังใช้งานได้ปกติ ครับ
เขาเรียกการแตกตัวของของผงเคมีแห้งนะครับผงเคมีแห้งมันจะเป็นผงเป็นฝุ่นผงนะครับ มันจะมันจะไม่จับก้อนนะครับ ถ้าเราไม่มีการ ตรวจสภาพบำรุงรักษาตรวจเช็คนะครับผงเคมีที่อยู่ในนี้มันจุในนี้นะครับ แล้วมันอัดแรงดันลงไปนะครับ มันก็จะจับมันก็จะจับก้อนจับผลึกนะครับ วิธีการบำรุงรักษาก็คือนะครับจับหงายขึ้นหงายลงนะครับ
ได้ยัง
มันจะดังแค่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 นะครับ
คุยได้ไหมพี่
คือใช้งานได้ปกติจะปลอดภัยที่สุดก็คือการเอาตัวรอดนะครับ การเอาตัวรอดก็คือออกจากจุดเกิดเหตุนั้นมาซะนะครับ กรณีที่เราไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ใด ๆ นะครับ ให้เราออกมาซะอย่างแรกนะครับหนึ่งตั้งสตินะครับ ตั้งสติถ้าอยู่ในห้องนะครับจำเป็นต้องออกมาข้างนอกนะครับ ข้างในมีลูกบิดนะครับ วิธีการตรวจความร้อนก็คือใช้ ฝ่ามือนะครับ หลังมือเนี่ยนะครับ อังไว้ที่ลูกบิดนะครับ ถ้าเกิดความร้อนนะครับ ถ้าเกิดความร้อนแล้วจำเป็นต้องออกไปนะครับ ถ้ามันร้อนนะครับ ถ้ามันร้อนหมายถึงข้างนอกมีไฟนะครับอ่า ถ้าอังแล้วไม่ร้อนคือข้างนอกไม่มีไฟนะครับ กรณีที่จำเป็นต้องออกนะครับ จำเป็นต้องออกนะครับ ให้หาผ้านะครับ ให้คลุมเราไว้นะครับ กรณีเปิดไปแล้วนะครับ ให้ก้มต่ำที่สุดนะครับ ก้มต่ำที่สุด เพราะ เปลวควันนะครับ มันจะขึ้นอยู่ข้างบนเห็นไหมครับ ส่วนมากคนที่เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตเพราะไฟนะ เสียชีวิตเพราะควันมันอับอากาศ นะครับ อับอากาศทำให้เราหายใจไม่ออก เข้าใจไหมครับ ที่ที่อยู่ในห้องอยู่ในอะไรเนี่ยนะครับ มันจะอับอากาศนะครับ เราทำลักษณะไหนก็ได้ ให้ออกจากจุดเกิดเหตุอะแล้วก็อยู่ในห้องให้ต่ำที่สุด นะครับ ไปลักษณะให้ต่ำที่สุดนะครับ แต่ต้องมีสตินะ ไม่ใช่ว่าห้องนี้ไฟไหม้แต่คลานไปหาอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ต้องมีสติด้วยนะครับ ออกจากจุดเกิดเหตุนะครับ อ่า แล้วไปตามที่เขาเขียนไว้ว่าอ่าทางเส้นทางหนีไฟนะครับ ไปตามที่เส้นทางเขาบอกกันนะครับลิฟต์ห้ามใช้โดยเด็ดขาดนะครับ ลิฟต์ห้ามใช้โดยเด็ดขาดทำไมลิฟต์ห้ามใช้เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเขาจะตัดกระแสไฟฟ้านะครับเขาจะตัดกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าต้องใช้ลิฟต์อ่าลิฟต์ไปใช้ได้มันต้องมีมอเตอร์ถูกต้องไหมมอเตอร์ในการ ดึงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ พอตัดกระแสไฟเสร็จปุ๊บทำให้เราติดในลิฟต์นะครับ ออกทางหนีไฟเท่านั้นนะครับ
อืม
อ่ะมาต่อครับอ่ะวิธีการใช้นะครับวิธีการใช้ นะครับในเมื่อตรวจสอบถังแล้วถังใช้ได้นะครับวิธีการใช้นะครับอย่างแรกก็คือ ดึงดึงอะไรครับดึงสายนะครับออกจากที่เก็บนะครับ นะครับดึงสายออกจากที่เก็บเห็นไหมครับที่เก็บที่เก็บสายนะครับดึงออกครับถ้าดึงนี้มันยากก็ไม่เป็นไรก็ทิ้งไปเลยครับแต่อย่าดูนะครับ
รถจะมาเฉาตาย อะไร
อย่าให้อะไรโดนเกจวัดให้มันเกจแตกนะครับ นะครับจับลักษณะนี้ก็ได้นะครับทำแตกนี้ครับเท้าเหยียบนะครับดึงออกทำไงก็ได้ให้มันออกได้ครับอย่างที่สองนะครับสังเกตปลายสายนะครับบางถังมีลูกอุดบางถังมีลูกอุดนะครับบางถังไม่มีนะครับสังเกตนะ บางถังมีลูกอุดบางถังไม่มีทำไมให้สังเกตเพราะว่า เวลาเราไปใช้งานเวลาเราบีบเนี่ย นะครับ ผงเคมีแห้งที่วิ่งออกมาเนี่ยมันจะปะทะลูกอุดก่อนนะครับสุดท้ายมันจะฟุ้งใส่เรา นะฮะมันจะฟุ้งใส่เราทำให้เราโดนผงเคมีแห้งซะเองนะครับนะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับพอดึงออกมาเสร็จปุ๊บนะครับมือดันออกไปเห็นไหมครับ เห็นไหมข้างในเป็นผงเคมีแห้งเห็นไหมที่ใช้นะครับ เอาลูกอุดนะครับเอาออกไปนะครับ นะครับ ปลดแล้วลำดับต่อไปนะครับอ่าเขาเรียกปลด ปลดคืออะไร ไอตัวนี้มันจะหนีบมือเรา นะครับ นะครับเวลาดึงนี้ครับเขาเรียกกระดูกงูนะครับ บิดซ้ายบิดขวาเลยดึงออกก็ได้ นะครับ นะครับดูตัวอย่างนะครับถ้าเวลาดึงนะครับดึงอย่างเงี้ยถ้าดึงไม่ออกครับบิดทางซ้ายบิดทางขวาก็ได้ให้กระดูกงูขาดครับ เห็นไหมครับโทษครับมันก็ จะหลุดใช่ไหมครับ แล้วก็ดึงสลักดึงสลักห้ามออกนะครับ จะเอาทิ้งหรือเก็บไว้ก็ได้นะครับเพราะเวลาเราใช้งานเสร็จปุ๊บเราต้องส่งทางร้านอัดอยู่ดีนะครับทางร้านก็จะใส่เนี้ยมาให้ใส่กระดูกงูมาให้นะครับ ลำดับต่อไปก็คืออ่าปลดนะครับต่อไปก็คือการปลดปลดก็คือแนะนำเมื่อสักครู่นะครับการปลดก็คือห้ามเอานิ้วนะครับ เข้ามา ในคันห้ามโดยเด็ดขาดนะครับเวลากดไปปุ๊บเนี่ยมันจะหนีบมือเรา เข้าใจไหมครับมันจะหนีบมือเราเนี่ยนะครับ นะครับ กดกดคือนี่กดการจะใช้ถังถังดับเพลิงแล้วนะ
โอ้โห
นะครับ ถือถังดับเพลิงไปที่ต้นเพลิงระยะ สามถึงห้า เมตรนะครับดับที่ฐานของไฟฐานของไฟก็คือกรณีไฟไฟติดเนี่ย ฐานนะครับมันจะมีข้างล่างข้างบนข้างบนเขาเรียกเปลวเปลวไฟถ้าดับตรงนั้นน่ะมันไม่สามารถดับได้นะครับต้องดับที่ฐานฐานของของไฟก็คือ อ่าจุดที่มันติดไฟเข้าใจไหมครับอ่าพอไปถึงหาระยะ สามถึงห้า เมตรนะครับ ให้จับจับสายเนี่ยครับก็จะมีไอ้ตัวจับให้ ระยะถ้าถ้าแล้วแต่ว่าเราตัวสูงตัวต่ำแขนยาวแขนสั้นนะครับ แต่ให้จับให้ให้ถนัดที่สุดนะครับ ระยะห่างนะครับ จากปลายสายเนี่ย เอาตามความเหมาะสมนะครับ แต่ไม่ให้จับอย่างนี้นะพอกดปุ๊บเนี่ยมันจะสายมันจะโดนหน้าเรา แล้วผงเคมีจะโดนเรานะครับ เบื้องต้นการใช้ลักษณะนี้นะครับ กรณีโดนผงเคมีแห้งนะครับก็โดนผงเคมีแห้งนะครับ ถ้าเกิดการแพ้การระคายเคืองต่างๆเนี่ยหนึ่งให้ล้างด้วยน้ำเปล่า หรือน้ำสบู่เท่านั้นนะครับ ถ้าเข้าตา ให้เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แล้วเทน้ำราดไป เทน้ำราดไปห้ามขยี้โดยเด็ดขาดเข้าใจนะครับ ห้ามขยี้โดยเด็ดขาด ให้เทน้ำราดไปอย่างเดียวนะครับเอียงซ้ายเอียงขวาก็ได้เทน้ำราดอย่างเดียว น้ำสะอาดนะ เทราดไปอย่างเดียวพอหายระคายเคือง ก็ก็เริ่มทำงานปกติได้ แต่ถ้าเคืองเคืองมากๆ หรือมีการอักเสบให้ไปพบแพทย์นะครับ เบื้องต้น เบื้องต้นก็คือมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวให้แต่ละให้แต่ละหมู่ส่งตัวแทนหนึ่งหนึ่งท่านหนึ่งคนนะครับ ส่งตัวแทนไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะฝึกฝึกดับเพลิง
จัดไป
นะครับ ฝึกดับเพลิงฝึกการใช้
พวกกูขี้เกียจกันหมดแล้วไอ้เหี้ย
นะครับ
การดูสังเกตให้ดูให้ดูควันนะครับ
ครับจับปลายสาย จับเข้าไปพอหยุดหยุดครับโอเคนะครับพอฉีดปลายนะครับ เมื่อกี้นะฉีดเปลวไฟทำให้ไฟไม่ดับใช่ไหมครับฉีดฐานของไฟฐานของไฟคือใต้ขอบขอบ อ่า หยุด โอเคเนี่ยครับคือนี่คือดับไปที่ฐานของไฟเข้าใจไหมครับโอเคครับ
คือถ้าสูงมากไฟมันจะทำให้ไม่ไม่ไม่ดับ
เห็นไหมสังเกตไหมเมื่อสักครู่เพื่อนแรกยังไม่หนา
มันไม่ติดเว้ย เข้าเหนือลมหนู เข้าข้าง
โอเค ไหน นะครับคุณจะไปมาเลย
ใช่ไหมพี่ไหน
เข้าเข้า
เหนือลมเหนือลมอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนตรงไหน
ออกข้างทางครับ ลองออก
ให้สังเกตดูควัน
เข้าเหนือลมครับเหนือลมเหนือลมทางไหนเอ่ย อ่าเหนือลมเข้าเหนือลมครับพัด อันนี้เปลวมาหาแล้วครับ
ไม่
อาจารย์ระวังของเคมีนะครับ ที่ฐานของไฟครับ โอเค
วน ติดแล้วอ่ะ ก้อนเล็กเยอะ
ฐานของไฟครับ
กดหัวต่ำๆ มาครับ หัวต่ำๆเห็นไหมถ้าเราใช้หัวมันสูงเกินไปมันจะทำให้ไฟไม่ดับ
จับสายจับ กดให้แน่นระวังหนีบมือตัวเองโอเค อ่ะ ไป ขึ้น เหนือลมครับเหนือลมเหนือลมข้างไหนเอ่ย
ไงดูฟันดูฟัน
เหนือลมข้างไหนเอ่ยเหนือลม อ่าเพื่อให้ผงเคมีไม่ฟุ้งมาหาเรา อ่าครับโอเค กดที่ฐานของไฟครับ อ่า ดูครับตรงไหนเป็นฐานกดเลย โอเค อันนี้อันนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวจะแนะนำให้ดูครับแนะนำให้ฟังก็คืออย่างเมื่อกี้เนี้ยไฟไม่ได้ขึ้นสูงถ้าไฟขึ้นสูงอะที่เราฉีดไปคือมันโดนเปลวไฟถูกต้องไหมครับไฟมันจะไม่ดับเพราะ เพราะว่าเราไปดับที่เปลวไฟไม่ได้ดับที่ฐานของไฟแต่ผงเคมีแห้งเนี่ยมันใช้ดับ ฐานของไฟ ตัดตัดทางไฟเพื่อให้ไฟดับ ก็ดับ ถ้าไม่นั่นคือว่า จะเกิดความร้อนก็ทำให้เราร้อน หรือไม่นิยมที่จะใช้นะครับ ถ้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ใช้นี้ดับได้ไหมดับได้
ได้
ดับได้ครับแต่ทิ้งเลยพังเลย ไม่สามารถนำไปซ่อม นำไป
เฮ้ยจะเอาทำไมเอาไป
อ่าไม่สามารถเอาไปซ่อมได้คือดับเสร็จปุ๊บทิ้งเลยเพราะเป็นผงเคมีแห้งมันจะเข้าไปกดระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
กูไม่เล่นกับหมาไอ้เหี้ย
ก็ใช้ทางเฉยก่อนนะเพื่อน
แผงวงจรต่างๆครับแต่อันเนี้ยฉีดปุ๊บนะครับ
กูฉีดยาแล้วยังไม่อยากเล่นมันเลยเหี้ย
เอาเล่นเลย
ก็เอาไปซ่อมแซมได้นะครับเพราะตัวเนี้ย มันไม่ใช่ผงเคมีแห้ง
มึงดูเหี้ยเชือกกูโยนหนังยางนี่เลย
นะครับ มันใช้ดับอิเล็กทรอนิกส์ถามมันดับไฟอย่างนี้ได้ไหมได้ครับแต่ไม่นิยมกัน เนื่องจากมันค่อนข้างแพงนะครับ ถังนี้ครับซื้อถังใหม่ประมาณพันหกห้าสิบ ถ้าอัดอยู่ประมาณหกร้อย อันนี้อยู่ประมาณสี่พันกว่าบาทนะครับก็อัดอยู่ประมาณสองพันกว่าบาท นะครับ
แพงชิบ
เข้าใจเหตุผลอย่างครับว่าทำไมไม่เอาถังนี้ดับ
แพงครับ
อ่าหนึ่งแพงสองคือความเหมาะสมความเหมาะสมของไฟที่จะเอาไปดับนะครับและถ้าเอาไปดับคือมันก็ไม่ถูกประเภทนะครับ
ทำไมฟัง เดี๋ยวฟังกูไม่ฟัง
ก็ถ้าไว้ทางเขียงนี่ไปดับไฟธรรมดาจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อ่า ไม่เกิดอะไรขึ้นครับเพราะว่าหนึ่งไฟก็ดับไฟก็ดับปกตินะครับแต่เขาไม่นิยมเขาใช้นิยมถังเนี้ยไปดับอิเล็กทรอนิกส์ นะครับดับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็มันค่อนข้างแพงนะครับเขาเรียกไม่เหมาะสมในการเอาไปดับครับ
ถังเด็กติดแกมไม่ใช่
อ่านะครับอ่าแล้วจากการ อ่าจากการเข้าดับเมื่อสักครู่นะครับจากการดับเข้าดับเมื่อสักครู่ ทำไมถึงบอกว่าอย่าไปฉีดที่เปลวไฟเพราะอะไรไหมครับ ไฟมันจะไม่ดับ มันจะไม่ดับนะครับกรณีที่เราฝึกเนี่ยเราไม่ได้ทำฐานของไฟที่มันให้สูงให้มันใหญ่โตขนาดนั้นนะครับถ้าทำลักษณะเหมือนกับว่าถ้า ถ้าที่ให้ ให้ผู้ช่วยในการเอาน้ำมันไปสาดนะครับและให้น้องๆดับเนี่ย
อีอีนี่ด้วย
มันจะได้ดับค่อนข้างยากเลยล่ะ และถังแค่นี้ที่เอามามันก็ไม่พอเลยล่ะข้อหนึ่ง เวลาการฝึกเขาเรียกว่ายังไม่เกิดความชำนาญนะครับน้องก็ไปฉีดที่เปลวของไฟเปลวของไฟปุ๊บไฟมันก็ไม่ดับเพราะน้องไม่ได้ไปฉีดที่ฐานของไฟนะครับถ้าฉีดของฐานของไฟปุ๊บผงเคมีเนี่ยมันก็จะไปคุม นะครับไปคุมไม่
มึงรวบมึงรวบเชือกไว้รวบเชือกเลยรวบเชือกเลย
ฐานไฟครับให้มันดับ
พันคอไม่ให้ปลา
นะครับ เบื้องต้นเป็นอย่างนี้นะครับ ที่บอกว่าให้ดับศูนย์ถึงสี่นาทีคือดับไฟเบื้องต้นนะครับแต่เกินสี่นาทีไปแล้ว ไฟมันก็จะโหมมันได้ขึ้นนะครับถามว่าดับได้ไหมดับได้แต่คนใช้ต้องมีความชำนาญนะครับ